ฉันมีวันนี้ได้ เพราะตัวฉันเองคนเดียว
Up to Eve Channel คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อการจำคำศัพท์ของเจ้าของรายการ ในเนื้อหารายการมีการใช้ภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆไม่ควรเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งมีการใช้คำหยาบมากมาย ไม่ควรลอกเลียนแบบ
ประเด็นแรก ฉันมีวันนี้ได้ เพราะตัวฉันเองคนเดียว เฮ้อคงไม่มีทางเป็นไปได้นะคะ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เชื่อในเรื่องของ aptitude aptitude เป็นสิ่งที่ฉันได้รับมาจากคนรอบข้างเสมอ ประเด็นที่สองฉัน succeed อะไรเหรอ ไม่มีเรื่องไหนให้ succeed เลย จั่วหัวเพื่อหลอกให้พวกเธอเข้ามาดูเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก คือคลิปนี้นะก็คงจะขาด referral อย่างดาไปไม่ได้จริงๆ ดานี่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้มีพระคุณของฉัน ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ไม่มีคนดูเลย หลักๆ แล้วฉันดูวนอยู่คนเดียว เพื่อจำคำศัพท์ ขอมี referral ก็คือดาที่ทำการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง นั่นก็คือคลิป The Closet แล้วก็เป็นคลิปที่ทำให้เริ่มมีคนมาดู ซึ่งเอาจริงๆ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนจริง ๆ หรือเปล่าหรือเป็นบอทเราไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาดูอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็กะทำดูเองฮ่าๆเป็นที่เอาไว้เก็บความทรงจำดีๆของเราแล้วก็จำคำศัพท์ไปด้วย อันนี้ฉันเมาส์เลยว่าฉันอะนอนหลับฝันไปว่าฉันตื่นขึ้นมาเช็คยอดวิว ยอดวิวจากเดิมที่เป็น สิบ วิวอะขึ้นมาเป็น ยี่สิบสอง วิวใช่ไหมแล้วแบบในฝันคือดีใจมากสงสัยแม่เราญาติเราจะเข้ามาดู แต่ว่าพอตอนเช้ากดขึ้นมาเปิดดูจริงๆ ปรากฏว่าพันกว่าวิว ตกใจมาก ฉันเข้าใจคำว่าตอนนี้มันยิ่งกว่าฝัน <laughs> แบบแล้วคือพอตอนมาดูก็เจอว่าดาแชร์คลิปเรา The Closet แชร์คลิปเรา แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่แชร์คลิปเราในตอนนั้นเหมือนกันเฮ้ยมันมีความหมายต่อใจมากนะ พระคุณน่ะ ต้องใช้คำว่าพระคุณ แค่แชร์ให้คลิปในคลิปเดียวนี่ มันก็กลายเป็นรากฐานให้กับช่องไปแล้วอะเอาจริงๆ referral ก็เป็นทุกๆคนนั่นแหละ ก็ต้องขอขอบคุณเหล่าบอทตัวน้อยของฉัน นั่นก็คือแฟนๆ ของดิฉันนั่นเองนะคะ ซึ่งพูดจริงๆ ทุกวันนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าแฟนๆ ตัวเองอะเป็นบอทหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีส่วนที่เป็นแฟนๆ จริงๆ เนี่ยก็ขอบคุณมากจริงๆ นะคะ เป็นกำลังใจสำคัญมากจริงๆ ยิ่งมาตอนรู้ว่ามีคนบางส่วนจำคำศัพท์ได้จากคลิปของเราอะเฮ้ยแม่งโคตรมีความหมายต่อใจอะคือฉันเป็น amateur แบบนี้พวกเธอก็ยังรับในสิ่งที่ฉันเป็นได้ รู้ไหมเวลามีใครเรียกฉันว่า YouTuber ฉันจะรู้สึกเขินอายพอสมควร คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ amateur ไม่มีอะไรอะฉันหลอกพวกเธอเข้ามาดูเพื่อว่าฉันจะขอบคุณพวกเธอแค่นั้นแหละ ในส่วนของคำถามที่ใครก็ไม่รู้ถามเข้ามาว่า Up to Eve ปั๊มวิวหรือเปล่า คือพวกเธอคิดว่าคน ingenious อย่างฉันจะไปปั๊มได้ยังไง มาดูหลักฐานกัน เธอคิดว่าฉันจะปั๊มเหรอ ฉันจะปั๊มได้ยังไงเธอ คิดว่าฉันว่างขนาดนั้นเลยเหรอ มันได้เหรอเธอ <laughs> ทุกคนก็คงจะรู้แล้วนะคะว่าคน ingenious อย่างฉันเนี่ยแหละ ปั๊มวิวจริงๆค่ะ ยอมรับโดยตรงเลย ปั๊มจริงๆ ดู มี หก เจ็ด แปด เครื่องเนี่ย ฉันบอกเลยว่าเป็นฉันเองพันกว่าวิว ส่วนอีก สองพัน กว่าวิวแม่ฉันดู มาพูดความจริงเนาะ ความจริงก็คือฉันดูช่องตัวเองซ้ำหลายรอบมากนะ เพราะว่าจะต้องจำคำศัพท์เนาะ คือการที่เราดูซ้ำอ่ะมันจะทำให้เราจำคำศัพท์ได้ และไอสิ่งที่พูดมาเมื่อกี้เนี้ยมันก็เลย motivate ให้ฉันมาทำช่องช่องนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะตัดคลิปคลิปหนึ่งออกมาแล้วอะแล้วเราก็จะมาดูซ้ำเรื่อยๆอยู่แล้วอะก็ลง YouTube ไปเลยสิไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะว่าคอมพิวเตอร์หน่วยความจำน้อยก็เลยอะลง YouTube ไปดีกว่าคำศัพท์ โทอิค ทั้งหมดเนี่ยจะถูกใส่ลงไปในคลิปทุกคลิป แต่ก็จะมีบางคลิปที่ไม่ใช่ศัพท์ โทอิค ศัพท์ไหนที่เป็นศัพท์ โทอิค เนี่ยจะถูกใส่ไว้ในที่ชื่อว่า T playlist อันนั้นนะคือศัพท์ โทอิค ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเอ้ยศัพท์มันมีอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถกดดูได้ตรงคำอธิบาย มันก็จะมี list คำศัพท์ขึ้นมา แล้วมันก็จะมีวงเล็บตรงช่วงท้ายว่าเป็นหมวดไหน แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือความรู้ภาษาอังกฤษของฉันนั้นมัน superficial มากๆ จริงๆนะแก คือมันไม่ได้เยอะ เพราะมันไม่ได้เยอะไง ฉันเลยต้องมาพยายามจำศัพท์ โทอิค อยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอย่าเชื่อถือ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนเก่งด้านนี้เลยนะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะที่มาทำช่องช่องนี้ <laughs> คือความฝันสูงสุดของเราเลยเนี่ยนะว่าเราจะ reform การศึกษา เราต้องการที่จะทำให้มันมีอะไรบางอย่างที่คนจะกดเข้ามาดูแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นห้องเรียน แต่เขารู้สึกเหมือนมันเป็นสถานบันเทิงสถานหนึ่ง ที่พอตอนเข้ามาแล้วอ่ะเขาได้ความรู้ติดตัวกลับไปด้วย มันเราเคยคิดว่าเอ้ยเราจะไปเป็นอาจารย์ แต่ติดปัญหาอยู่สองอย่างคือความรู้ไม่มี <laughs> ปัญหาที่สองเรารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปเป็นอาจารย์มหาลัยหรือเราสามารถให้ความรู้เด็กๆอ่ะได้แค่ที่เดียวแต่ถ้าเกิดมาทำใน YouTube อะเราสามารถให้กับใครก็ได้เลยอ่ะกลับมาที่ปัญหาแรกไม่มีความรู้ทำไงดีอะเฮ้ยความรู้ฉันยังไม่ถึงขั้นที่จะสอนใครแล้วมันก็คิดไปคิดมาว่าเฮ้ยอายุหกสิบความรู้อาจจะยังไม่ถึงขั้นเลยก็ได้ฉันก็เลยคิดว่าทำทำไปดีกว่าไหมทำทำไประหว่างที่ฉันกำลังพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละไอ้คลิปที่ทำออกไปทุกคลิปอะมันจะเป็นเหมือนกับขนมเค้กที่แอบสอดไส้ยาขมเอาไว้ข้างในคือถ้าเกิดบางคนอยากจะกินแค่เค้กอะมันก็ไม่ได้ไงเพราะจุดประสงค์หลักของฉันคือฉันต้องการที่จะกินยาขมเข้าไปฉันแค่ไม่อยากจะทรมานกับการกินยาขมก็เลยกินยาขมพร้อมขนมอันนี้คือ point ของฉันเลยฉันรู้ว่าฉันเป็นคนเรียนรู้ในแนวนี้ถ้าเกิดบางคนอะเรียนรู้ในแนวแบบเดียวกับฉันอะแล้วจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้เหมือนกันอะเฮ้ยอันนี้คือยินดีมากซึ่งรายการที่ฉันทำเอ่อบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่สมาคมสาวมีเขี้ยวนะคะแต่ว่า beneficiary ส่วนใหญ่ก็อยู่ในแก๊งสมาคมสาวมีเขี้ยวเนาะฉันก็อาจจะลำเอียงพักหลังๆก็อาจจะอัพเกี่ยวกับสมาคมสาวมีเขี้ยวเยอะนิดนึงก็ต้องเอาใจเขานิดนึงอ่ะอื <laughs> เป็นคน spoil แฟน แต่ว่ารายการอื่นก็มีนะ ไปดูบ้างเถอะ ฉันจะพยายามไม่ยัดศัพท์มาก คือจริงๆมีอีกหลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook มี Twitter ถามว่ามันมี contrast ที่ contrast กันยังไงบ้าง อย่างใน Facebook เนี่ย ไม่มีคนไปกดไลค์เลย มีแต่ฉันเอง แล้วหลายคนที่เข้าไปก็คงจะงงๆด้วยว่าใช่ช่องฉันหรือเปล่า เพราะว่าเป็นหน้าของคุณกันนรันขึ้นมา คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่า up to Eve คืออีฟอยากจะทำอะไรก็เรื่องของอีฟ เป็นติ่งกันนรันนะคะ ก็เลยขึ้นรูปกันนรัน เดี๋ยวฉันวางแผนอยู่ว่าฉันจะไปเปลี่ยน แต่ฉันก็ยังไม่ว่างเท่าไหร่ ก็ปล่อยมันร้างไปค่ะ เพราะว่าบางคลิปเรายังไม่เปิดสาธารณะใน YouTube แต่ว่าเราไปเปิดในนั้นมันเป็นเหมือนที่เอาไว้สำรองไฟล์อะส่วน IG ไม่ได้มี IG สำหรับช่อง แต่ว่ามี IG ของตัวเองนะ มาพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้เนาะ บอกเลยว่ายินดีเป็นเพื่อนกับทุกๆคนเลย แต่ฉันขอนิดเดียว แกทักฉันมาหน่อยเถอะ ที่โดนขายตรงบ่อยมาก บางทีก็เป็นบอทอะบอทแบบมาหลอกเอาตังอะไรแบบเนี้ย ฉันยินดี follow กับทุกคนนะบอกเลย Facebook ก็เหมือนกัน add มาได้ ยินดีรับทุกคนแค่แบบทักมานิดนึงให้รู้ว่าไม่ได้ขายตรงจริงๆ แล้วก็มารู้จักกันนะคะ อยากรู้จัก ไม่ต้องกลัวฉันจีบหรอกนะเธอ ส่วน Twitter contrast ของมันก็คือฉันไม่เล่น Twitter เลย แล้วฉันก็ไมเกรนขึ้นทุกครั้งที่เล่น Twitter TikTok ก็ไม่เล่น โอ้โห ไมเกรนขึ้นหนักกว่า Twitter อีก มีนะ แต่ว่าไม่เล่นน่ะ คือแบบมันเล่นไม่เป็นจริงๆ คือเคยพยายามจะเข้าไปอะเพื่อใส่แฮชแท็กโปรโมทคลิปตัวเองอุ้ยปวดหัวมาก แต่ก็พยายามอยู่ ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาไปโฟกัสกับ Twitter เท่าไหร่นะคะ ก็ปล่อยมันร้างไป ร้างไปเหมือน Facebook ปล่อยไป เดี๋ยว YouTube สักพักจะปล่อยร้างแล้ว โอเคค่ะไหนๆคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นคลิปเปิดตัวของ Up to Eve Channel แล้วมันก็ต้องมีอะไรพิเศษกันนิดนึง เราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังของ Up to Eve ปิดคลิปวิดีโออะไรเอาไว้บ้างที่ไม่ได้เป็นสาธารณะ พวกคลิปเพลงอะไรพวกนี้นะ เป็นคลิปเพลงโทอีก ซึ่งก็คงจะปล่อยเร็วๆนี้แหละ อยู่คือเพลงที่แต่งมันไร้สาระมาก เธอต้องเข้าใจนิดนึงแล้ว ฉันก็เลยยังอายๆนิดนึงที่จะเปิดเผย ยัดศัพท์โทอีกไว้เยอะมากในเพลงที่แต่งก็จะอยู่ใน playlist โทอีกเหมือนกัน อ่า บางคนก็อาจจะแบบคลิปนั้นอะไรอ่ะ น่าคุ้นๆนะคนนั้น ในฐานะที่คลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัว ฉันจะให้เป็นกรณีพิเศษ ฉันจะให้เธอดูได้ สิบวินาทีเริ่ม
สู่ช่วงไร้สาระจังเลย
เย่เย่ คือมันบ้าบอไง
เย่ปลางเฮ
ฉันเลยไม่เปิดให้มันเป็นสาธารณะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเธออยากจะดูตัวเต็ม
เย่เย่เย่ปลางเฮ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 ้ยมันออกสื่อได้หรือเปล่า
อยากจะดูบางอันแบบอื้อหือมันอยากดูมาก เธอไม่ต้องแฮ็กฉันโอเคไหม เดี๋ยวฉันจะส่งลิงก์ไปให้เธอ แต่พวกเธอต้อง nominate มานะ คืออย่างน้อยต้องบอกฉันนิดนึง ไม่ใช่อยู่ดีๆมาแฮ็ก และพิเศษอีกหนึ่งอย่างของคลิปเปิดตัว ฉันไม่แน่ใจใช่ป่ะว่าแฟนคลับฉันเป็นบอทหรือเปล่า ฉันก็เลยบุกไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับเลย ซึ่งดิฉันนั้นก็ dissuade คุณแฟนคลับคนนี้อยู่นาน ดิฉันก็ dissuade เขาอยู่สักพักหนึ่งจนเขาเนี่ยยอมให้ฉันไปทำช่วงอีฟฟี่พบประชาชน
โอเคนะทุกคนคลิปนี้มันก็ได้จบลงแล้ว พวกเธอก็กดออกกันไปได้แล้ว ไม่ค่อยอยากให้ใครเห็นที่มาของ Malfeasance ของฉันสักเท่าไหร่เลย
ช่วงอีฟฟี่พบประชาชน และนี่ก็คือ แฟนคลับของอีฟฟี่เอง ซึ่งจะมาเป็นอะไรใน The Future หรือเปล่าคะ <laughs> เราอยู่กันที่ไหนคะตอนนี้ ที่นี่คือที่ไหน
ไม่ได้เดี๋ยวคนตามมาถูก
เอ้า
เกิดมีคนดักตีฉันจะทำยังไง
เดี๋ยวเขาจะดักตีเธอทำไม
ไม่รู้แฟนคลับเธอเยอะแยะ
โอ้โห
โอ้มีที่ไหนอะไรก็มีแต่เธอเนี่ยแหละ
เลี้ยงก๋วยจั๊บแฟนคลับแล้วนะคะ <laughs> ถามว่าเลี้ยงจริงไหม
ไม่จริง
สรุปคุณแฟนคลับจะมาเป็นคุณแฟนในอนาคตไหมคะ
ถามตัวเองก่อนไหม
โอ้ยขอให้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ จะได้แจกการ์ดเฮ้ยทำไมวันนี้เสื้อมัน เฮ้ย เธอเธอใส่เสื้อตามเราทำไม เธอไม่ควรใส่เสื้อตามเรานะ
เราเว้ยเราหรอก
<laughs> เพื่อไม่ให้เสียชื่อการเป็นสาวเอกอิง และไม่ให้ teacher ของ you มา blame you หนึ่ง vocab สิคะ พอเห็นเราปุ๊บคิดถึงอะไรทันทีสามคำแรก
ทองคิ้วขู่
มาออกกำลังกาย โดยการเดินไปที่ห้าง
คิดดูนะเดินตอนเนี้ยในกรุงเทพกี่องศาก็ไม่รู้เนี่ยร้อนมากเลย
ฉันมีร่มฉันมีร่ม ฉันเอาร่มมาแล้ว ฉันไม่ได้ทรมานเขาขนาดนั้น อีกกี่นาทีคะ
สิบค่ะ
หมายถึงเธอจะพักอีกกี่นาทีคะ
ชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
โอ้โห
ล้อเล่น
อ่อนแอมากไหมคะ
มาก
ออกกำลังกายไปแล้วก็เป็นรางวัลสำหรับเด็กเหงื่อแตกที่อย่างน้อยก็ยอมออกกำลังกาย ไหนปกติกินอะไร
ที่มันเป็นสำหรับเด็กอ่ะนี่
เอ้ย เรามีรถพอดีเลย เหมือนเด็กเลยกินชุดเด็ก งาม
Hey feed me please <laughs> แปลว่าอะไรนะ เออก็ได้อยู่ แต่สิวเนี่ย ไม่ได้แล้วล่ะท่าทาง ขอคำว่าอร่อยหนึ่งคำที่ไม่ใช่ yummy delicious
โอ้โหกำลังจะบอกเลย
mouth watering
ยากนะทีเนี้ย
คำเองเถอะ
อร่อยมากเลย
เอ้ย มันได้ภาษาอังกฤษ English ไม่เอา good taste ด้วย นี่นะคะ อาจารย์หนูฟ้องว่าศิษย์รักอาจารย์นึก
ลืมหมดแล้ว
นึกไม่ออกเอา
อ๋อ it tastes like you ถ้าเอาไปลงคลิปนะเว้ย ถามว่าแบบ
ช่วยพูดความรู้สึกที่มีต่อช่อง Up to Eve ให้ฟังหน่อย เอาแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้ขายของให้คนกันเอง ตอบในฐานะคนที่เข้ามาดูช่อง พูดหน่อยว่าฉันสวยขนาดไหนพูด
เมื่อกี้จะตอบแบบมีสาระแล้วนะแล้วก็แบบ
<laughs> แล้วเธอต้องปนศัพท์ภาษาอังกฤษมาด้วยเพื่อให้เข้าธีม bilingual แล้ว
ก็ช่อง Up to Eve นะคะ สนุกมาก funny นะทุกคนทุกคนสามารถ learn cap ซึ่งแม้กระทั่งบางทีไอก็ไม่รู้นะ
โทอีกเก้าร้อยแต่ไม่รู้นะคะ
บอกเขาทำไมไม่จริงค่ะโทอีกเก้าร้อยไม่ใช่เรื่องจริง
Teacher will be proud อ้าวคนนี้ก็คือคนที่ทำให้ไม่อัพคลิปลงช่อง เป็นคนที่
ไม่จริงเขามาเองค่ะเขามาเอง
เป็นคนที่ทำให้เหลวไหล
เขาเขาเป็นคนมาเองค่ะจริง
เป็นคนที่ทำให้เหลวไหลแล้วก็ไม่ได้อัพคลิปลงช่อง ถ้าเกิดใครอยากด่าก็ไปด่าได้ตาม ไอ จี ที่ขึ้นด้านล่างนะคะ
มันไม่เหมือนที่คุยกันเลยนะตอนแรก
คุณแฟนคลับคนนี้ก็เป็นหนึ่งในกำลังใจสำคัญที่ทำให้รู้สึกว่าเอออยากทำต่อไปจังเลยเออไม่มีใครดูแต่มีเธอดูเราก็พร้อมทำให้นะ
หรอ
happy กับช่องเราไหม
happy ดิตลกดี
เดี๋ยวจะมีเธอไป happy ในช่องด้วยเดี๋ยวจะมีคนตามไปด่าเธอที่ทำให้ไม่ได้อัพคลิป
จริงกลัวแล้วเนี่ย
สรุปสรุปเธอจะ mix vocab ให้แค่นี้จริงๆเหรอแล้ว vocab ก็ไม่ใช่ vocab ใน TOEIC เลยด้วยนะ
เออฉันสอบ TOEIC ปีที่แล้วเธอเอ้ยถ้าเกิดคนสมัครงานไม่เห็นฉันทำไงเนี่ย
ทำไมอะ
ภาษาอังกฤษไม่ได้ไง
เขาก็จะรู้ความจริงว่า TOEIC อะเธอไปซื้อใบมา
ไม่ได้ไปซื้อใบทุกคนเรามีใบรับรองเราเพิ่งไปสอบ
ใบปลอมใบปลอม
ไม่ไม่ไม่ปลอมไม่ปลอม
ปลอมปลอมปลอม
ไม่ปลอม
อะไรวะ เธอที่เธอบอกเราว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุยกันแล้วไปกันไม่รอด
มีเป็นหลักฐานด้วยเหรอ
ใช่มีเป็นหลักฐานที่เธอบอกว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันได้อะ
อืม
เธอพูดจริงหรือเปล่า
จริง
เพื่อนแบบไหนเพื่อนแบบห่างๆคุยกันปีละครั้งเหรอ
เธอก็ต้องมี topic มาให้เราคุยด้วยนะถ้างั้นเนาะ
โอ้เป็น
อยากให้ฉันเป็นเพื่อนแต่คือตัวเองอะหายไปเลยอะไรแบบเนี้ย
มันไม่หายอยู่แล้วยกเว้นว่าเราจะทำงานเยอะ เราอะเป็นเพื่อนได้แน่แต่เธอเป็นได้จริงเหรอ
ฉันก็จะโชว์หลักฐานนี้ให้เธอดู
แต่เธอเป็นได้จริงหรือเปล่า
ก็เป็นได้นะแต่มันคงไม่สามารถแบบสวิชในสิบนาทีอะนึกออกปะ
อ่ะสัญญาสาบาน <laughs> มีหลักฐานแล้ว
ต้องขนาดนี้เลยเนาะ
แต่ถามว่ามีหลักฐานแล้วมีความหมายอะไรถ้าคนมันจะไม่เป็นเพื่อนอ่ะมันก็ไม่มีความหมายมันออกสื่อได้ปะไม่ <laughs> ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
เฮ้ยเธอเธอจะออกสื่อทำไมเล่าไม่ได้